สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเขียวพาปั่นนะครับผมวันนี้มาลุยกันในเกม Battleground Royale นะครับผมมา พกทุนมาที่ ห้าพัน บาทนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ไม่ควรรับชมนะ คำเตือนนะครับผมไปครับ เหมือนเดิมครับผมไปสองร้อยครับ ของเรา ยังไง เปิดหัวมาเรียบเปล่าเรียบร้อยครับผม อืม แปดหมุนมาดิ พับ จี นั่นเองหรือว่าพับเป็นเกม พับ จี นะที่คนเขาเรียกว่าเอ้ยเกม พับ จี พับ จี นี่แหละครับผม Battleground Royale นะ ยังไงขอสวยๆมาลูกมา เออยิงไปกาดยิงไปดิ นี่ไงวายไหล มันจะมีอะไรมีแพทย์สนามมีอะไรเนี่ยเออมีนักแม่นปืนนักโดดร่มอะไรแบบเนี้ย เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นนะผมไม่รู้ว่าคนยังเล่นกันอยู่ไหมนะแต่ก่อนโคตรฮิตอะบอกเลยเป็นเกมของค่าย pg นะ เออแบบนี้สวยงาม อืม โอ้ยสองหมื่นสองเออ ต้องแบบนี้ดิ อยากตามลุงมาแบบนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะเร็วๆด่วนๆเลยครับผมช่วงเวลานี้ ตารางโบนัสไทม์มีบอกนะตารางช่วงโบนัสเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออโบนัสไทม์นั่นแหละมา มีอยู่นะครับผมมาสองหมื่นเก้าโอ้โหเรียบร้อยครับ อือหือมา เออ มาดิ หกพันว่ะ ฟรีมาอีกมา จุด อือหือมาผมรอบสองรอบสองรอบสองมา มารอบสองแล้วครับมา ไปยิงไปสวยงาม คูณไปก่อนยังไงโอ้โห คูณสามไปแล้วนะ นี่ คูณสี่ ไปครับผมคูณห้าไปครับ เป็นเกมแบบว่าสะสมตัวคูณนะถ้าเข้าฟรีอ่ะเห็นไหมตัวคูณมันยังอยู่อ่ะ นี่ไง อืม ไปครับผม มา โอ้โห ยิงรัวๆยิงรัวๆเฮ้ย ฮัลโหล ไปหนึ่งหมุนดิ ยิงรัวๆว่ะ จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับผมสำหรับเกม Battleground Royale เนาะ อยากให้ลุงจัดหนักจัดเต็มเกมไหนก็ทักมาบอกหน่อยนะครับผม พยายามจัดให้ทุกคนแน่นอนนะ โอ้โห เต็มช่องหมื่นหก เออ คูณยี่สิบไปแล้วอะดิ อืม เออ จะเต็ม จะเต็มยังไง โอ้โหไวโคตรไหลอ่ะ โคตรชอบไอ้เกมเนี้ย มาห้าพันเจ็ด ไป ขอสักแสนหนึ่งไปวันเนี้ย แสนหนึ่งเลิกเลยมา โฉบลงมา ตกลงมา นี่ไง ตามคำขอ อืม ไป ฟึบ เออ อืม เรียบร้อยครับผม <laughs> วันนี้บทสรุปยังไง ไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผม ไปสักหน่อยครับ เฮ้ย ขยับไปดีกว่าวะ ไป จัดหนักเลยสักพันหนึ่งไป ขอสักแสนหนึ่งเอาวันเนี้ย ถึงหรือเปล่าไม่รู้วะ เออ ไว้สองแถวแบบนี้สวยงาม ไหลต่ออยู่ ยิง เออ วายไหลครับ อือหือ สองหมื่นเก้า เออ นี่ไง สี่หมื่นแปด ชุบ ยังไง ไหลต่อยังไงไหม เออ เรียบร้อยครับผมวันนี้ ไหลไปครับผม นี่ไง แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท โอเคครับผม เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องลุงเขียวไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ